เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับการตามหาผู้ชนะกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนแล้วก็ในวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันกับอุซุยเท็นเง็นนะครับผมแล้วก็กิวทาโร่แล้วก็ดาคินั่นเองนะครับผมสองพี่น้องอสูรข้างขึ้นที่ หก นั่นเองนะก็ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะวนๆอยู่กับดาบพิฆาตอสูรนิดนึงนะครับทุกคนเออคือกระแสมันกำลังมาไงแล้วก็คู่นี้นะครับผมมันเป็นคู่ปรับกันนะครับในอนิเมะนะแต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ยในอนิเมะนะครับอุซุยเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะสู้กิวทาโร่ดาคิไม่ได้นะครับทุกคนถ้าไม่มีพวกเซนิสึทันจิโร่ช่วยนะผมว่าอุซุยเทนเนนก็น่าจะเสร็จนะครับผมน่าจะไม่รอดนะต่อให้แบบ หนึ่งหนึ่ง กับกิวทาโร่อะไรเงี้ยนะครับก็ไม่น่าจะรอดนะเอาจริงแล้วก็ตอนนี้ในเกมเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าอุซุยเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลยนะครับเพราะว่า damage ของอุซุยเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมแต่ว่า damage ของกิวทาโร่เนี่ยคือแบบโคตรเยอะนะครับผมหลักล้านนะเอออุซุยก็คือหลักแสนแต่ว่าข้อดีของอุซุยก็คือมันตีไวกว่าครับทุกคนมันอาจจะเอออาจจะมีข้อดีก็ได้นะเราก็มาลองดูกันละกันนะครับแล้วทุกคนคิดว่าสองตัวนี้นะครับใครจะเป็นผู้ชนะครับทุกคนคือเราจะเอาไปลงด่านสีเขียวนะครับแล้วก็ลงคนละรอบนะเออรอบแรกเนี่ยผมจะเอาเป็นอุซุยแล้วก็เล่นอุซุยจบแล้วก็จะไปเล่นยูทาโร่นะครับผมเพื่อให้มันยุติธรรมที่สุดนะครับผมเปรียบเทียบกันให้ไม่มีอะไรเหลื่อมล้ำนะครับผม <laughs> เออแล้วผมก็ยังคิดว่ากิวทาโร่เนี่ยก็ยังจะเป็นผู้ชนะได้อยู่นะครับส่วนทุกคนคิดว่ายังไงครับคอมเมนต์ลงมาเออใครยังไม่คอมเมนต์คอมเมนต์ลงมาแล้วก็เมื่อคอมเมนต์เสร็จแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ก่อนไปดูคลิปด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยสำหรับใครยังไม่กดติดตามนะครับเมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปเจอกันในด่านเลยละกันนะครับทุกคนไปกันร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ราคาโคตรถูกระบบ gift game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆบริการจำหน่าย ไอ ดี เกม map ต่างๆและรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในด่านกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแน่นอนครับ Speed Wagon ลงก่อนเลยแล้วก็เอาจริงแล้วเนี่ยตอนนี้คือในส่วนของอุซุยเนี่ยผมว่าใช้ Speed Wagon คนเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ได้เอามาทั้งสี่ตัวนะครับผมเหมือนเดิมเลยตัวเงินของเราเราก็จะอัพให้มันเหมือนเดิมนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ใช้นะเออเอาเงินมาแบบเหลือๆไว้ก่อนก็ยังดีนะครับตอนนี้แล้วก็ในส่วนของอุซุยเนี่ยนะครับคือวางเริ่มต้นมัน หนึ่งพัน นะก็เราอาจจะต้องให้มอนสองตัวนี้นะครับวิ่งเข้าบ้านไปก่อนนะครับทุกคนตอนนี้เพราะว่าเรายังวางอุซุยไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรครับบ้านก็ไม่แตกแค่นั้นพอนะครับผมแต่ว่าไอตัวข้างหลังนี้เราปล่อยไว้ไม่ได้ครับทุกคนเราก็ต้องกดให้มันก่อนนะครับผมนี่ครับอุซุยลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เสาหลักเสียงของเราก็พร้อมกับการปล่อยพิษเนี่ยครับผม warp ไปโจมตีฟิงนี่ เคลื่อนที่เร็วอย่างกับนินจานะครับผมแต่ก็งงมากว่าทำไมสู้กับอสูรข้างขึ้นที่หกเนี่ยก็คือแบบแทบจะไม่ไหวแล้วนะครับงงมากโอเคแล้วตอนนี้นะครับผมก็ขออัพตังก่อนละกันนะครับทุกคนอัพตังยาวๆเดี๋ยวอัพตังเสร็จแล้วค่อยมาว่ากันหรือว่าตอนอัพลูกพี่อุซุยเนี่ยเราจะอัพตอนไหนค่อยมาว่ากันนะครับทุกคนไปกันโอเคแล้วทุกคนตอนนี้นะครับตัว powerful ก็เดินทางมาข้างหลังนะครับเราก็จะอัพอุซุยนะครับเพื่อจัดการตัว powerful นะครับแล้วก็ตอนนี้อุซุยตีครั้งละเออห้าวินะครับผมห้าวิตีครั้งหนึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับไม่น่าจะมีใครที่หลุดอุซุยไปได้นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ปล่อยลูกพี่อุซุยของเราเนี่ยตีไปก่อนนะยังไม่ได้วางเพิ่มเลยนะตอนนี้เราวางเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็สามารถวางเพิ่มได้นะเออวางอีกสักหนึ่งตัวนะครับผมจะได้ตีช่วยกันนะเนี่ยครับคือมอนมันเริ่มที่จะอัดอัดแน่นๆมาแล้วนะครับมันเคลียร์จะไม่ทันนะครับทุกคนเออต้องเอาสักสองตัวโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็วางตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมาทำการอัพให้ลูกพี่อุซุยกันหน่อยละกันนะครับผมแล้วก็ลูกพี่อุซุยเนี่ยผมว่าวงที่จะเหมาะกับแกนะผมว่าน่าจะตรงนี้นะครับผมนี่เลยเราจะมาวางไว้ข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ปรับลาดนะครับผมเหมือนเดิมที่เราเคยทำแต่ว่าตรงนี้ก็คือมันต้องถอยนิดนึงว่ะเพราะว่ามันต้องขยับขึ้นมาตรงนี้น่าจะพอดีนะครับผมไหนลองดูซิปั๊บอ่ะนี่เลยครับตรงนี้ผมว่าน่าจะเหมาะกับลูกพี่อุซุยนะครับผมก็คือสามารถที่จะตีมอนได้ตั้งแต่หน้าบ้านนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับโอ้โหตัวนี้เราจริงๆตัวนี้ก็พอได้อยู่นะเออผมจะวางไว้ข้างหน้าสองตัวเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็เราก็ต้องเอามาไว้ข้างหลังด้วยนะครับข้างหลังตรงนี้นะนี่ข้างหลังตรงนี้ก็คือจะมีประโยชน์ตอนที่มอนวิ่งผ่านมาตรงนี้นะครับผมเราก็จะสามารถตี first ได้แล้วก็มอนที่มาจากข้างหน้านะครับเราก็ยังตีได้อยู่นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เฮ้ยตอนนี้คือผมสามารถที่จะวางลูกพี่อุซุยได้ครบเลยนะครับเนี่ยนี่ครับเราก็จะกระจายกระจายแบบนี้นะครับในส่วนของลูกพี่อุซุยเพราะว่าเราจะต้องติดเลือดทุกครั้งเอ้ยติดเลือดในทุกพื้นที่นั่นเองนะครับทุกคนนี่ครับตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่เราเอาไว้ติดเลือดแล้วก็จริงๆตรงนี้ก็ควรมีนะผมว่ากี่ตัวแล้ววะเนี่ยเราวางไปห้าตัวแล้วนะครับผมห้าตัวแล้วก็ตรงนี้ไปแล้วหนึ่งแล้วก็มาตรงนี้อีกครับนี่ครับเราก็ต้องกระจายกันไว้นะฮะเรียกได้ว่าต้องให้มอนเนี่ยติดเลือดทุกพื้นที่จริงๆนะครับผมนี่ข้างหลังก็มาแล้วนะครับเฮ้ย wave ยี่สิบห้าครับทุกคนแค่ wave ยี่สิบห้าเท่านั้นเองผมก็สามารถที่จะวางลูกพี่อุซุยได้ครบแล้วนะครับแล้วก็อุซุยเนี่ย damage ก็คือ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็ถือว่าน้อยมากนะครับทุกคนน้อยมากแล้วก็ข้อดีนิดนึงนะครับก็คือตีไวนั่นเองเนี่ยผมว่าความไวในการตีนี้นะครับจะสามารถเอาชนะกิวทาโร่ได้หรือเปล่าเพราะว่าก็ไม่มั่นใจเพราะว่ากิวทาโร่เนี่ย damage มันค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับโอเคแล้วก็ครบยังเฮ้ยยังไม่ครบเหรอเนี่ยถ้ายังไม่ครบอย่างนั้นหรือเราก็เอาเพิ่มเอาตรงไหนเพิ่มดีนะ เอาข้างหลังเลยทุกคนนะเน้นเคลียร์ข้างหลังครับตอนนี้นี่น่าจะครบแล้วนะครับสองตัวตรงนี้ข้างหลังแล้วก็หนึ่งตัวหนึ่งตัวโอเคก็ครบแปดตัวแล้วนะครับเมื่อเราวางครบแปดตัวแบบนี้แล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรทำแล้วนะทุกคนเออซึ่งแผนการก็จะประมาณนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับแล้วตอนนี้ผมว่าเราก็ควรที่จะต้อง skip ไปในช่วงท้ายๆนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาให้กับทุกคนนะครับจะได้รีบไปดูกิวทาโร่กันต่อนะโอเคตอนนี้เราปล่อยให้ลูกพี่อุซุยเนี่ยจัดการไปก่อนครับแล้วก็ skip ไปเลยครับทุกคนไปกันโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาที่ wave เจ็ดสิบสองนะครับตอนนี้ซึ่งโอ้โห skill ของอุซุยมันเยอะแยะซะเหลือเกินนะครับเราขอปิดเอฟเฟกต์กันก่อนละกันนะครับทุกคนนี่ครับตอนนี้เนี่ยมอนก็น่าจะเริ่มวิ่งเข้ามาถึงข้างหลังแล้วนะครับนี่ครับเอฟเฟกต์ของอุซุยก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เฮ้ยทำไมทำไมรู้สึกว่ามอนมันไม่ติดเลือดนะมันก็เอ้ยมันติดอยู่ติดอยู่ <laughs> ทำไมรู้สึกว่าอุซุยตัวนี้คือมันตีช้าหรือเปล่าเนี่ยมันตีไม่ถึงวะเนี่ยอุ้ยนี่นี่นี่เห็นปะเอาไม่ติดเฉยครับงงมากแต่ว่าตอนนี้ wave เจ็ดสิบสองนะครับเราก็ยังพอที่จะจัดการมอนได้นะครับเจ็ดสิบสามนะตอนนี้แต่ผมว่าไม่น่าจะผ่าน wave ฟรีไปได้นะในส่วนของอุซุยนะครับแล้วก็ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วขอกดตังค์น้องหมึกหน่อยละกันนะครับผมรวมตังค์มา สี่สิบสี่ เอ็ม นะครับตอนนี้ซึ่งไม่รู้ว่าเอามาทำไมนั่นเองนะฮะเท่าที่ผมดูตอนนี้นะครับผมว่าน่าจะไม่เกิน wave เจ็ดสิบเจ็ดนะน่าจะเกินได้ยากนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย damage มันน้อยเกินไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีติดเลือดก็ตามนะแต่ว่าติดเลือดครั้งละ สามแสน เนี่ยก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมตอนนี้นี่ครับแล้วมอนก็วิ่งวนมาแล้วนะครับผมเจ็ดสิบสี่ฮะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปได้เจ็ดสิบเจ็ดจริงๆหรือเปล่านะครับผมว่าเจ็ดสิบห้าก็มีโอกาสที่จะแท็กซ์แล้วนะครับตอนนี้น่าจะยากจริงๆนะโอ้โหเอายังไงกันครับเนี่ยข้างหลังผมว่ารอดยากแล้วว่ะทุกคนเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าข้างหลังเนี่ยมันโดนติดเลือดตั้งแต่แถวๆนี้ก็พอได้นะตอนนี้ครับเพราะว่ามอนก็เลือดประมาณแค่ เอ็ม สอง เอ็ม เท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้เยอะมากนะนี่ครับผมเลือดก็ยังคงลดไปเรื่อยๆเจ็ดสิบห้าแล้วครับทุกคนมาดูกันว่าจะไปเจ็ดสิบหกได้หรือเปล่านะครับซึ่งผมดูตอนนี้ก็มีโอกาสที่ยังไปได้อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาอุซุยอีกหนึ่งตัวนะครับผมมาช่วยกันโอ้โหมาช่วยข้างหลังนะนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวเลือดเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยยังยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โหแต่ว่าตัวนี้ไม่น่ารอดครับน่าจะยากนะน่าจะยากครับอึบโอ้โหเจ็ดสิบห้าครับทุกคนอุซุยก็สมกับเป็นเสาหลักลำดับเออท้ายๆ <laughs> เออได้เจ็ดสิบห้า wave อะไรวะเนี่ยโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็กลับมาในรอบของกิวทาโร่กันบ้างนะครับแล้วก็แน่นอนครับสปีดวากอนมาก่อนเลยแล้วก็กิวทาโร่นะครับตอนนี้ข้อดีของกิวทาโร่ที่มันดีกว่าอุซุยนิดนึงนะครับตอนนี้ก็คือค่าวางเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่ห้าร้อยนะครับผมราคาเริ่มต้นค่อนข้างที่จะถูกนะแต่ว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าการอัพขึ้นตี powerful เนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เราก็กดคูณสามไปเลยนะครับตังค์จะได้มาไวๆครับทุกคนโอ้โหแล้วก็กิวทาโร่นะครับวงเริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะทุกคนแต่ก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันเนี่ยตีไวแค่ไหนนะครับโอ้โหสองจุดเอ้ย หกจุดสอง วินะก็ถือว่าไวอยู่นะไม่แย่ไม่แย่นะครับแต่ว่าวงก็ข้อเสียคือวงมันเล็กอะทุกคน วงตีจริงๆมันอะวง เอ โอ อี วงกลมเนี่ยครับแทบจะเรียกได้ว่าตีได้ทีละตัวทุกคนคือผมว่าเราวางกิวทาโร่แค่ตัวเดียวเนี่ยไม่พอแน่นอนนะครับเราจะต้องวางเพิ่มนะแต่ว่าตอนนี้เราปล่อยมันไปก่อนนะมันยังพอที่จะยังยังได้อยู่อะยังได้อยู่นะครับแต่จริงๆแล้วผมว่าวางเลยก็ได้วะ เพราะว่าตัวตังเราเยอะผมก็ลืมไปนะเพราะว่ายังไงตังเราก็พออยู่แล้วนะครับนี่ครับผมจะวางไว้สักสามตัวเลยแล้วกันนะเพราะว่าสองตัวผมว่าก็ยังไม่พออยู่ดีนะเออวงเรียกได้ว่าวงกว้างครับวงแบบวงเออเรียกว่าไงวะระยะมันกว้างครับแต่ว่าวงโจมตีจริงๆอ่ะคือมันเล็กนะครับผมตอนนี้เราก็วางเพิ่มไปเลยสามตัวนะครับผมไม่รอดให้มันรู้ไปแล้วก็อัพขึ้น powerful ให้เลยนะครับตี powerful ไปเลยนะตอนนี้แล้วก็เมื่อเราวางสามตัวเรียบร้อยนะครับผมว่าก็คงไม่น่าจะมีใครต่อกรมันได้แล้วแหละทุกคนเราก็จะเก็บตังค์ยาวๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงเอาไงต่อกันดีนะครับผมโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็อัพตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เสร็จไปนานแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้เฮ้ยทำไมมอนมันเฮ้ย มันวิ่งมาอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยมันกระตุกต่อมไม่ได้นะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องอัพเอ่อกิวทาโร่ดาคินะครับขึ้นขั้นก่อนละกันเพื่อจะได้จัดการมอนได้นะตอนนี้คือมอนมันเหิมเกริมว่ะทุกคนมันเหิมเกริมวิ่งมาข้างหลังได้ยังไงครับเนี่ยโอเคแล้วก็อัพขึ้นเลยอัพอัพขึ้นไปจนตันนะครับผมเฮ้ยผมว่าเริ่มสูสีแล้วนะตอนนี้ยูทาโร่ดาคิเนี่ยมัน damage แรงก็จริงแต่ว่าทำไมวงมันเล็กจังวะเนี่ยทุกคนเออแล้วเราก็ขายก่อนนะครับผมขอขายพวกนี้ก่อนละกันเราจะได้ วางดีๆนะครับผมนี่ครับเราเอามาเลยข้างหน้าเลยนะครับเหมือนเดิมเหมือนกันอุ้ยเดี๋ยวมันไม่น่าเดี๋ยวเฮ้ยมันหน้าไม่สุดวะเฮ้ยอันนี้ปรับลาดไปนะครับผมแล้วก็หน้ามาอีกหน้าขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับทุกคนนี่ครับมันจะหน้าขึ้นไหมโอ้โหนี่ก็โอ้โหหน้าอยู่หน้าอยู่โอเคครับอันนี้ก็น่าจะพอดีนะครับผมปรับลาดนะครับอันนี้ปรับลาดขึ้นไปเลยนี่ครับตีข้างหน้านะฮะนี่สองอันก็คือรับมือมอนข้างหน้านะครับอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับทุกคนคือเราจะให้มันติดเลือดจากข้างหน้าก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ตัวละครพวกนี้นะครับรับมือต่อนั่นเองนะครับซึ่งยูทาโร่ดาคิเนี่ยผมว่านะตรงนี้อาจจะต้องสักสามตัวเลยนะครับน่าจะได้อยู่มั้ยนะสามตัวหรือว่าสองตัวก่อนวะเอาผมว่าสองตัวก่อนแล้วก็มาสองตัวตรงนี้ดีกว่าครับเอาเป็นจุดละสองละกันนะครับเพราะว่าพอระวางตรงนี้เนี่ยมันจะได้เส้นนี้ด้วยนะครับทุกคนเส้นนี้แล้วก็ก็คือตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เส้นนี้ไงมันเสียไปนะครับเผื่อมอนแบบวิ่งมานะเราจะได้ติดเลือดได้นะแถวนี้โอ้ตังไม่พอว่ะตังยังไม่พออัพเฉยเดี๋ยวเราก็ข้ามไปก่อนละกันนะครับตอนที่ตังเราเยอะๆก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมว่ากิวทาโร่ดาคิสี่ตัวน่าจะไป wave ท้ายๆได้สบาย wave ท้ายหมายความว่าไงวะเออเอาสัก wave หกสิบละกันตอนที่ตังเราแบบพร้อมๆนะครับผมพร้อมที่จะวางครบนั่นเองนะไปกันครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาที่ wave หกสิบสอง หกสิบสามเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วตอนนี้โอ้โหคืออุตส่าห์วางไว้ตั้งห้าตัวนะครับแต่ว่ามอนแม่งวิ่งมาถึงข้างหลังได้เฉยเลยนะครับผมโคตรงงนะครับทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่ามันตีช้านั่นแหละทุกคนนะโอเคเราก็วางไว้เลยละกันนะครับตรงนี้อีกสองตัวแล้วก็ตรงข้างหลังนะครับผมสองตัวนะในส่วนของกิวทาโร่ดาคิของเรานะครับก็นี่ครับกำลังจะตันกำลังจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เลยยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ของเรานะครับผมก็ครบแปดตัวแล้วนะครับการวางก็จะประมาณนี้ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อปรับลาดนะครับใครที่มันวิ่งมาไวที่สุดนะครับเอ้ยมันมันอยู่ไกลที่สุดอะอยู่ข้างหน้าเอ้ยไม่ใช่สิอยู่ข้างหลังที่สุดนะครับก็จะโดนตีไปนะครับติดเลือดมาตั้งแต่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าใครหลุดมาได้ก็จะมาเจอข้างหลังต่ออะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคเราก็ปล่อยไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผมว่าตอนนี้เรามีแปดตัวเนี่ยมันน่าจะไปได้แบบเจ็ดสิบห้าก็ยังชิลอยู่นะครับเราน่าจะกลับมาอีกทีเจ็ดสิบห้าเลยละกันนะครับทุกคนโอเคละไปกันอ๋อโหทุกคนละตอนนี้นะครับผมที่เว็บเจ็ดสิบสี่นะครับมันก็วิ่งมาข้างหลังได้นะทุกคนเฮ้ยจริงๆมันสูสีเนี่ยภาพนี้แต่ว่าอุซุยก็ไปได้แค่เจ็ดสิบห้านะผมว่าตอนนี้ก็ไม่น่าจะจบแค่นี้นะครับก็น่าจะผ่านเว็บฟรีไปได้อยู่นะโหแต่ว่าข้อเสียของทีมนี้ก็คือนั่นแหละครับอย่างที่เรารู้คือมันตีช้ามากครับพอมันตีช้าเนี่ยนะครับนี่ครับมอนมันก็วิ่งมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับโอ้ยเฮ้ยทุกคนทีแรกผมนึกว่ามันจะเป็นทีมที่ไม่สูสีนะแต่สุดท้ายคือสูสีเฉยครับตอนนี้เจ็ดสิบหกนะแล้วก็น่าจะแตกว่ะทุกคนเจ็ดสิบหกเฉยเอาเฮ้ยงงจัดชนะไปแค่เว็บเดียวเท่านั้นเองนะครับทุกคนโอ้โหเพราะฉะนั้นคือเรียกได้ว่าสูสีนะไม่ได้ขาดลอยนะครับผมในส่วนของกิวทาโร่กับอุซุยเท็นเง็นนะโอเคละครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการต่อสู้ระหว่างกิวทาโร่ดาคิอสูรข้างขึ้นที่หกนะครับ วี เอส กับเสาหลักแห่งเสียงอย่างอุซุยเท็นเง็นนะครับก็เฮ้ยที่แรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะขาดลอยนะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคู่นี้คือมันสูสีกันมากนะครับผมแล้วก็เอาชนะกันไปได้เพียงแค่หนึ่งเว็บเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่งงมากนะครับว่าทำไมอุซุยที่ damage เพียงแค่ สามแสนนะครับมาสูสีกับอสูรข้างขึ้นที่หกที่ damage สองล้านเจ็ดได้นะครับทุกคนโอ้โหโคตรเอาเรื่องครับก็แสดงว่าคลิปนี้เนี่ยเราเอามา วี เอส กันก็ไม่ได้แบบว่าเอามารังแกอุซุยนะเออก็เอาเป็นคู่ต่อสู้ที่มันสูสีก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ใช้ได้นะครับทุกคนอ่าแล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากดูใครสู้กับใครอีกหรือว่าอยากจะดูทีมไหนไปลงเว็บเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน